สวัสดีครับ Hobby Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาทำ คลิปต่อจากคราวก่อนนะครับ เกมเก่าในความทรงจำนะครับ เป็น Ep2 แล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ2เกมนะครับ เกมแรกก็คือตัวนี้ครับ ของค่าย Jaleco นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ เกมชื่อว่า EXERION นะครับ นี่ครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับ แล้วก็อีกเกมหนึ่งครับ <coughs> เพิ่งได้ตลับมาเหมือนกันนะครับ ก็คือเกมนี้ครับ อันนี้ชอบมากนะครับ B-Wing ครับ B-Wing นะครับ อันนี้เป็นตลับแท้นะครับ ถ้าตลับ Copy จะสีดำๆนะครับ อันนี้ตลับแท้ของค่าย เดโก้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ อันดับแรกก็จะลองตัวนี้ก่อนเลยนะครับ ครับหน้าตาเกมก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองเข้าเกมเล่นดูนะครับ ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมในความทรงจำนะครับ สมัยก่อนนะครับ โอ้เรียบร้อยครับหนึ่งตัว นี่ก็จะมีตัวนะครับมังกรบินมานะครับ ถ้ายิงได้ก็จะได้คะแนนพิเศษเพิ่มนะครับ ก็จะมีกระสุน2แบบนะครับ คือกระสุนคู่นะครับ กับกระสุนที่เป็นแบบเดี่ยวนะครับ จะยิงเร็วนะครับ ก็ต้องเลือกใช้ให้ถูก ช่วงเวลานะครับ ว่าช่วงไหนต้อง เน้นยิงรัวเน้นอะไรนะครับ อันนี้ก็คะแนนพิเศษอดแล้วครับ เพราะว่าบินหนีไปแล้วนะครับ อ๋อเรียบร้อย2ตัวแล้วครับ ถ้าไม่ได้ป๊อกก็ game over แล้วครับ ถ้าตายตัวนี้ นานมากนะครับ ตอนนั้นผมถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะ ช่วงเรียนไม่ม.3 ก็ปวชนะครับเกมนี้ นี่ครับแล้วก็จะมีครับนกยักษ์ เรียบร้อยครับ ตายซะละ อ้าวยังได้อีกตัวนะครับ เรียบร้อยครับ game over นะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมสนุกอีกเกมหนึ่งนะครับ สำหรับผมนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหน เคยเล่นเกมนี้ก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ มาคุยกันนะครับว่า นึกถึงช่วงเวลานั้นยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวก็จะไปอีกเกมหนึ่งนะครับ โอเคครับ ผ่านไปหนึ่งเกมนะครับ เกมต่อไปนะครับก็คือ B-Wing นะครับ B-Wing เดี๋ยวเราลองกันดูนะครับ ว่าเกมจะหน้าตายังไงนะครับ นี่ครับ B-Wing ครับ เดี๋ยวจะลองเข้าไปดูนะครับ คุ้นหน้าคุ้นตาไหมครับ จะลองเข้าไปในเกมเลยนะครับ เกมนี้ก็จะเป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมชื่นชอบมากนะครับ อย่าตัดสินเกมด้วยคำว่าเขาเป็นแค่ 8 บิตนะครับ เพื่อนๆต้องลองเล่นดูนะครับ จะรู้ว่า เสน่ห์ของแต่ละเกมอยู่ที่ไหนนะครับ เกมนี้จะมีอาวุธอยู่เยอะแยะนะครับ แล้วก็ หัวหน้าแต่ละฉากก็จะแพ้ทางอาวุธแต่ละอย่างไปนะครับ เสน่ห์ของมันก็คือเราต้องคอยหาว่า อาวุธไหนใช้กับบอสตัวไหนนะครับ แล้วก็จะมีอาวุธพิเศษอยู่ตามฉากด้วยนะครับ จะเป็นปีกที่ ไม่มีให้เราเลือกนะครับ จะเป็นพิเศษขึ้นมา จะอยู่ฉาก2หรือฉาก3นะครับไม่แน่ใจนะครับ วิธีการก็คือเนี่ยครับบินเฉียงๆไปอย่างนี้นะครับ ยิงทำลายฉากไปให้หมดครับ มันจะมีอาวุธโผล่ขึ้นมานะครับ แต่ผมจำไม่ได้ว่า2หรือ3นะครับ เดี๋ยวจะลองเล่นฉากนี้ให้ดูนะครับ ว่าจะรอดไหมนะครับ เดี๋ยวพอช่วงใกล้ถึงบอสนะครับ ดนตรี <coughs> ประกอบก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จะดูระทึกขึ้นนะครับ แล้วก็ จะมีฝูง ปลาทูนะครับ บินมาให้เรา ยิงนะครับ เนี่ยครับดนตรีจะเปลี่ยนไปละ โอเคครับฝูงปลาทูมาแล้วครับ พยายามอย่าไปแลกกันมันนะครับพวกนี้ ปีกหลุดง่ายๆนะครับ เรียบร้อยครับ ฉากแรกก็จะง่ายหน่อย นะครับ แล้วก็จะมี ไปเรื่อยๆครับ เหมือนเกมจะวนๆนะครับ แต่ว่าสนุกครับ ฆ่าเวลาได้ดีครับ แล้วก็นี่ครับเสน่ห์ของเขานะครับ คือเราจะเล่นแข่งกันนะครับ ว่าใครกับเพื่อนๆนะครับ เล่นแข่งกับเพื่อนของเราว่า ใครทำสกอร์ได้มากครับ เกมสมัยก่อนจะเป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งเกมที่อยู่ในตู้อาร์เคดสมัยก่อนนะครับ ก็จะมาดูกันนะครับว่า ใครทำคะแนนได้มากได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะคุยกัน นะครับ เกมสมัยก่อน บรรยากาศ โอเคครับ ก็หอมปากหอมคอนะครับ แนะนำเพื่อนๆ เกมเก่าๆนะครับ บางคนไม่เคยเล่นนะครับ เพราะว่า น่าจะเป็นเกมที่ถูกลืมไปแล้วนะครับ บางเกมนะครับ เด็กใหม่ๆ จะไม่ทันนะครับ มาปุ๊บก็จะเป็นเพย์ 3เพย์ 4กันเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับ มีเวลาจะหาเกม เก่าๆนะครับในความทรงจำมาลงให้เพื่อนๆได้ดูอีกนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คนไหนแวะเวียนเข้ามาดูก็รบกวนนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมสักนิดนึงนะครับ จะได้ ทำคลิปต่อๆไปมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อย่าลืมครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ